สวัสดีค่ะ ชนันทร พิชยพานุพันธ์นะคะ เป็นนักวิเคราะห์ในกลุ่มของ Commerce นะคะ บริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีการมาอัปเดตนะคะในกลุ่มของตัว Commerce ค่ะ เรามองเห็นภาพของ Sector Commerce เนี่ยค่อนข้างจะมี positive signal ที่ดีขึ้นนะคะถามว่ามีอะไรบ้างนะคะ เราขอแยกเป็นใน 2 กลุ่มด้วยกันนะคะ คือ 1 ค่ะ กลุ่มของ consumer staple ค่ะ แล้วก็อันที่2นะคะเป็นของกลุ่ม consumer discretionary ค่ะ กลุ่มแรกนะคะ กลุ่มของ consumer staple หรือว่าสินค้าจำเป็นค่ะ เรามองว่ามี 2 ประเด็นด้วยกันนะคะ ที่จะช่วยสนับสนุนการบริโภคในกลุ่มนี้ให้มากขึ้นนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือเรื่องของการแจกเงินค่ะ หลังจากที่ล่าสุดเองเนี่ยรัฐบาลก็มีการประกาศที่จะจ่ายเงินนะคะให้กับประชาชนนะคะเป็น 2 กลุ่มด้วยกันค่ะ กลุ่มแรกเนี่ยก็คือ 14.5 ล้านคนจำนวน 10,000 บาทค่ะ ภายในสิ้นเดือนกันยานี้นะคะ แล้วก็กลุ่มที่ 2 ค่ะ 21.5 ล้านคนค่ะสำหรับปัจจัยที่2นะคะก็คือเรื่องของตัวเลขนักท่องเที่ยวค่ะนักท่องเที่ยวเองเนี่ยทางKGI นะคะก็มีการประเมินว่าจะเติบโตขึ้นนะคะจาก 35 ล้านคนในปีนี้ค่ะ เป็น 38 ล้านคนในปีหน้าค่ะสำหรับฝั่งของกลุ่มของ consumer discretionary นะคะหรือว่าสินค้าฟุ่มเฟือยนะคะ เราก็มองว่ามี 3 ประเด็นค่ะที่ช่วยสนับสนุนนะคะ ในการจับจ่ายใช้สอยในกลุ่มนี้ค่ะ ประเด็นแรกนะคะเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐค่ะ ที่ค่อนข้างจะล่าช้านะคะไปในปีที่แล้วนะคะด้วยอัตราการเบิกจ่ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 48%นะคะเนื่องจากว่าการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยค่อนข้างจะล่าช้านะคะ อันที่2นะคะเรื่องของ Farm Income ค่ะที่ใน 7 เดือนแรกนี้เองค่ะ Farm Income เนี่ยเติบโตดีขึ้นถึง 5% year on year ด้วยกันค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เองเนี่ยมันก็ใกล้เข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ส่วนประเด็นสุดท้ายค่ะสถานการณ์น้ำท่วมในช่วงนี้เองเนี่ยเราก็มองว่าหลังจากที่สถานการณ์น้ำท่วมคลี่คลายนะคะ ก็น่าจะมีตัว demand นะคะซ่อมแซมบ้านที่จะกลับมาแล้วก็ทำให้ demand ในกลุ่มนี้ปรับตัวดีขึ้นค่ะ ผู้เล่นที่เรามองนะคะสำหรับ CPALL CP Axtra ดู Home Global แล้วก็ Home Pro เนี่ยเรามองว่าทั้งทุกคนเนี่ยจะได้รับประโยชน์นะคะทั้งหมดค่ะ โดย CPALL แล้วก็ CP Axtra เองเนี่ยเรามองว่าจะได้รับประโยชน์นะคะจากเรื่องของตัวการแจกเงิน แล้วก็ตัวเลขของนักท่องเที่ยวเนี่ยที่จะกลับมาดีขึ้นค่ะ โดย CPALL เองเนี่ยเขาก็มีสัดส่วนรายได้ที่มาจากกลุ่มอาหารเนี่ยถึง 76%ด้วยกันค่ะ ในขณะที่ CP Axtra เองเนี่ยเขาก็มีรายได้มาจากกลุ่มอาหารนะคะถึง 93%นะคะสำหรับกลุ่มของ Wholesale นะคะแล้วก็ 80%นะคะสำหรับกลุ่มของ Retail ค่ะสำหรับดูโฮมแล้วก็ Global ค่ะ เรามองว่าได้รับbenefit นะคะในเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐค่ะ โดยทั้งดูโฮมแล้วก็ Global เองเนี่ยเขามีรายได้ที่มาจากกลุ่มที่เป็นงบประมาณเบิกจ่ายภาครัฐนะคะ หรือว่ารายได้ที่เกี่ยวกับภาครัฐเนี่ยประมาณสัก 20%ด้วยกันค่ะ นอกจากนั้นเองนะคะ ตัวร้านค้าของเขาเองเนี่ยก็อยู่ในภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือค่ะสำหรับ Global เองเนี่ยมีสาขาอยู่ในภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือรวมกันเนี่ย 60%ค่ะของสาขารวมทั้งหมดในขณะที่ตัวดูโฮมเองนะคะมีสาขานะคะรวมกันนะคะ 38%นะคะที่อยู่ในภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือค่ะ demand ซ่อมแซมบ้านนะคะที่จะเกิดขึ้นภายหลังน้ำลดเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับของฝั่ง global แล้วก็ดูโฮมค่ะ สุดท้ายค่ะสำหรับ Home Pro นะคะเราก็มองว่าน่าจะเป็น indirect benefit นะคะโดยเฉพาะภาพของ property sector นะคะที่ทางนักวิเคราะห์ของ KGI เองเนี่ยก็มองว่ากลุ่ม property sector เนี่ยจะมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะคะในปีหน้าค่ะ โดยภาพรวมทั้งหมดที่ดีขึ้นค่ะ เรามีการปรับตัวน้ำหนักการลงทุนนะคะของกลุ่ม Commerce ค่ะ จากน้ำหนักเนี่ยเท่ากับตลาดเป็นน้ำหนักการลงทุนที่มากกว่าตลาดด้วยกันค่ะ โดยเราเลือก CPALL แล้วก็ CP Axtra นะคะเป็น top pick ของกลุ่มค่ะ CPALL ค่ะ เราให้ rating เป็น outperform ค่ะ target price 80 บาทค่ะ แล้วก็ CP Axtra นะคะrating outperform ค่ะ target price 39 บาทค่ะสำหรับตัวของรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดตามได้นะคะ ในบทวิเคราะห์ฉบับเต็มนะคะ ทางเว็บไซต์ของ KGI นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ